สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางโค้งสุดท้ายนะครับ วิ่งบนตัวเดียวนะครับเผื่อท่านใดสนใจอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางนะครับสูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่นะครับที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับในงวดที่ผ่านมาไม่ได้ลงสูตรนี้ให้นะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมาย ในงวดนี้นะครับ เลขท้าย3ตัวรางวัลที่1นะครับ ตัวไหนจะมานะครับสูตรวิ่งบนที่ลงให้นะจะมีสูตรไหนเข้าบ้างนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรหนึ่งที่ผมชอบนะ มาดูในช่วงท้ายนี่ผมว่าเลข3มันมีโอกาสที่จะมาในงวดนี้สูงนะครับ วิธีการคำนวณของสูตรนี้ก็จะใช้หลักหมื่น บวกกัน2ครั้งนะครับบวกหน่วยบน บวกหลักหน่วยล่าง3ครั้งนะครับบวก10หน้าครั้งที่2บวกร้อยท้ายครั้งที่1นะครับ บวกหลัก10ท้ายครั้งที่1 2ครั้งนะครับบวกร้อยท้ายครั้งที่2บวก4คงที่นะครับได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับ มาดูงวดแรกนะครับ สูตรเนี่ยได้เลข0นะครับ ก็มาได้ทุกหลักนะครับงวดแรกเนี่ยออก605นะครับเข้าในตำแหน่ง10บนนะครับเข้าที่10บน ถูกเป็นงวดแรก งวดถัดมาคำนวณได้เลข0ตัวเดิมนะครับผลรางวัลออก530เข้าที่หลักหน่วย งวดถัดมาคำนวณได้เลข3นะครับผลรางวัลออก453เลข3นะครับ เข้าที่หน่วยบนนะเข้าหน่วยบนนี่3งวดติดเลยนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลข7นะครับผลรางวัลออก782งวดนี้เข้าที่หลักร้อยนะครับ สูตรมาได้ทุกหลักนะครับเป็นสูตรวิ่งนะครับ งวดถัดมานะครับคำนวณได้เลข4ออก478เข้าหลักร้อยเป็นงวดที่2งวดถัดมาคำนวณได้เลข2นะครับออก812เข้าหลักหน่วยบน งวดนี้ขยับมาเป็นหลักหน่วยนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลข2นะครับออก202งวดนี้เข้าหลักร้อยกับหลักหน่วย สูตรนี้เข้าร้อยเข้าหน่วยนี่หลายงวดนะงวดถัดมานะครับคำนวณได้เลข4ออก446เข้าหลักร้อยกับหลัก10นะครับ งวดนี้เข้าหลักร้อยกับหลัก10งวดถัดมาคำนวณได้เลข9ตัวเดียวนะครับผลรางวัลออก951งวดนี้9มาในตำแหน่งร้อยบนนะครับงวดถัดมาได้เลข0นะครับผลรางวัลออก990งวดนี้เข้าหลักหน่วย เข้าหลักหน่วยนี่ก็หลายงวดนะครับแล้วก็งวดถัดมาได้เลข0นะครับ ออก097นะ097เข้าหลักร้อยนะโอ้0หลักร้อยกับหลักหน่วยในสูตรนี้นี่เข้ามาหลายงวดมากนะครับแล้วก็มาถึงงวดล่าสุดนะครับ คำนวณได้เลข7ตัวเดียวนะครับออก757นี่ก็ยังออกที่หลักร้อยและก็หลักหน่วย สูตรนี้นี่เข้าร้อยเข้าหน่วยนี่หลายสูตรนะครับหลายงวดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12งวดติดนะครับสูตรนี้นะ เข้าหลักร้อย อันนี้เข้าหลัก10หลักหน่วยหลักหน่วยหลักร้อยนะครับ หน่วยกับร้อยนี่ก็หลายงวดเลยนะครับมาดูแนวทางงวดใหม่นะครับ ในงวดวันที่30ธันวาคมนะว่าวิ่งบนตัวเดียวในโค้งสุดท้ายที่ผมเลือกมานะครับ มันได้ตัวไหนนะครับ สูตรก็จะใช้ หลักหมื่นนะใช้หลักหมื่นนี่บวกกัน2ครั้งนะครับดังนั้นจะได้เลข5บวกกัน2ครั้งได้10บวกหน่วยบนเลข7บวกหลักหน่วยล่าง3ครั้ง3 5 15นะครับ บวกหลัก10หน้าครั้งที่2เลข1บวกร้อยท้ายครั้งที่1เลข9บวก10ท้ายครั้งที่1 2ครั้ง6 6 12บวกร้อยท้ายครั้งที่2เลข5ตำแหน่งสุดท้ายจะบวก4บวก4คงที่นะครับ เช็คตัวเลขนิดนึงนะ5บวก5ได้10บวก7 3 5 15บวก1บวก9 6 6 12บวก5บวก4ครบนะครับ10ในบวก7ได้17นะครับ17นะบวก15นะครับได้17บวก15ได้32 32บวก1 33 33เนี่ยบวก9 42 42 43 44 44 54 54นะครับบวก อีก5เป็น59 59นะครับ บวกอีก4 63สูตรนี้ได้เลข3นะครับ วิ่งบนตัวเดียวสูตรนี้ได้เลข3ท่านผู้ชมว่า3นะครับ จะมาไหมนะครับในงวดวันที่30ธันวาคมนะครับถ้ามานะครับมันจะมาหลักไหนนะครับในระหว่างหลักร้อย หลัก10หลักหน่วยแต่ร้อยกับหน่วยเนี่ยออกหลายงวดมากนะครับดังนั้นเลข3เนี่ย มีโอกาสสูงนะครับที่จะอยู่ที่3นะครับ จะอยู่ที่ร้อยบนนะครับกับหน่วยบน ร้อยบนนะมีโอกาสทั้งสองหลักนะ ตรงนี้อาจจะเป็น3หรือ3นะครับตรงกลางนี้ ยังไม่ทราบเนาะ อาจมาได้ในหลักร้อยนะเลข3แล้วก็ในตำแหน่ง หลักหน่วยนะครับถ้า3มานะครับ จะมาอยู่2หลักนี้ ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวเด่น ที่ผมฟันไว้นะครับ ในชุดพิเศษของขวัญปีใหม่นะครับ2567นี่บนผมเน้น53วิ่งบนฟันเลข3นะครับฟันเลข3ก็คือสูตรนี้นั่นเองนะครับนี่ สูตรนี้เลยนะครับ เป็นสูตรวิ่งบนตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็อยากจะทราบอีกเอ๊ะแล้วฟันตัวเลข3เนี่ย ฟันวิ่งบน3เนี่ยเอามาจากสูตรไหนนะเอามาจากสูตรนี้เลยนะครับ เอามาจากสูตรนี้เลยนะเป็นสูตรวิ่งบนตัวเดียวเนาะ12งวดติดนะครับ แต่ในงวดวันที่30นะก็ต้องไปรอพิสูจน์ไปพร้อมกันนะว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะครับก็เป็นเพียงแค่อีกสูตรหนึ่งที่ผมชอบเท่านั้นนะครับบางท่านอาจจะไม่ชอบเหมือนผมก็ได้นะครับ สุดท้ายก็ต้องไปรอดูในวันที่สลากออกนะครับว่า มันจะเข้าหรือมันจะหลุดนะครับใครจะทายถูกในงวดนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ในคลิปหน้าเดี๋ยวก็จะมีโค้งสุดท้ายวิ่งล่างให้อีกนะครับ ก็รอติดตามรับชมนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ